ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายสุรชัยหาลาภ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และอยู่โรงเรียนวัดตยาราม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจันทโคลบครับ มีผู้ร่วมงานดังนี้ครับ หมายเลขหนึ่งเด็กชายวิทยาศักดิ์มาหา หมายเลขที่สองเด็กหญิงชนันทิดาท่วมสุนทร หมายเลขที่สาม เด็กชายวิรชัยมาหา ขอรับเชิญ ขอรับชมและฟังด้วยครับ ณ เมืองพาราณสี เจ้าชายพรหมทัตผู้ครองเมือง มีโอรสรูปงาม นามว่าเจ้าชายจันทโคลบ เมื่อเจ้าชายจันทโคลบเติบใหญ่ ก็ให้ไป ร่ำเรียนวิชากับพระฤาษีในป่าลึก เจ้าชายจันทโคลบ ตั้งใจเรียนศิลปะวิทยาด้วยความขยันหมั่นเพียร จนเป็นที่รักใคร่ของพระฤาษี พอเรียนวิชาสำเร็จแล้ว เจ้าชายจันทโคลบก็ขอกราบลาพระฤาษีเพื่อไปช่วยพระบิดาดูแลบ้านเมืองต่อไป พระฤาษีมอบพระอบพิเศษให้กับเจ้าชายจันทโคลบ และทางกำชับว่า ถ้าหากเจ้าเดินทางถึงบ้านเมืองของเจ้าแล้ว ค่อยเปิดผอบออกดู ไม่เช่นนั้น จะเกิดอันตรายถึงชีวิต และเจ้าชายจันทโคลบก็ออกเดินทางกลับสู่เมืองพาราณสี ระหว่างทางนั้น ในใจเฝ้าแต่สงสัยว่าในพระอบนั้นมีอะไร และในที่สุดเจ้าชายจันทโคลบก็ไม่อาจหักห้ามใจตนเองได้อีกต่อไป เจ้าชายจันทโคลบเปิดพระอบออกดู พบนางนกยูง พบว่านางนกยูงแสนงดงาม ที่พระฤาษีเสกคาถากำกับไว้ กลายเป็นหญิงงามกว่าผู้ใด นามว่านางโมรา เจ้าชายจันทโคลบกับนางโมรา ก็เดินทางกลับสู่เมืองพาราณสี แต่ระหว่างทางนั้น นางโมราเดินต่อไปไม่ไหว เจ้าชายจันทโคลบ ทรงเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ก็ทรงอุ้มนางโมราเดินต่อไป ครั้งต่อมานางโมราหิวน้ำแต่ไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย และไม่อาจหาน้ำจากที่ไหนได้ และเจ้าชายจันทโคลบก็ตัดสินใจ ใช้มีดกรีดเลือดให้นางดื่มเพื่อคลายความกระหาย เจ้าชายจันทโคลบกับนางโมรา ก็เดินทางต่อไปอีก และ ทีนี้ก็ได้พบโจรป่า โจรป่าเห็นนางโมราก็หลงรัก จึงพูดออกมาว่า นางคนนี้ช่างสวยจริงๆ ข้าขอได้ไหม เจ้าเจ้าชายจันทโคลบตอบกลับไปว่า ไม่ได้ นี่เป็น ภรรยาของข้า โจรป่าจึงเข้า มาแย่งนางโมรา และเจ้าชายจันทโคลบก็เข้ามาแย่งกัน จน จน เจ้าชายจันทโคลบกับโจรป่าก็ได้ หยิบอาวุธขึ้นมา หยิบมีดดาบขึ้นมาเพื่อฟันกัน นะ เจ้าชายจันทโคลบกับโจรป่า ก็ได้ทำอาวุธหล่น ออกจากมือพระหัตถ์ของเจ้าชายจันทโคลบกระเด็นไปตกอยู่ใกล้ๆนางโมรา จึงร้องให้นางโมราส่งพระขันมาให้ และนางโมราก็รีบวิ่งเอาพระขันมา มาให้ ครับ มา ให้กับเจ้าชายจันทโคลบและนางโมราละลาละลังไม่รู้จะส่ง พระขันให้ พระสวามีคนไหน และเจ้าชายจันทโคลบร้องออกมาอีกที ก็ นางโมราตกใจ ก็ยื่นให้ทันทีแต่ส่งด้านคมให้โจรป่าถือโอกาสนั้นจ้วงแทงเจ้าชายจันทโคลบจนสิ้นพระชนม์ อ่ะลืมว่ะ สนุกไหมครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่หรือคุณครู จะทำให้เกิดเรื่องร้ายๆหรือมีอันตรายถึงชีวิต เด็กๆจำไว้ผู้ใหญ่โตกว่าหรือสอนทุกข่าวจงเชื่อฟัง